ปวกกับอวยรวมกันไหมอ่ะ ไฮปวก ปวกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคุยกันแล้วดิใช่ป่ะ คุยกันอยู่หรอจริงหรอน้องหนิงยังคุยกับพี่พศอยู่หรอ <laughs> อ้าวนี่ไงเห็นไหมมันเป็นหลักฐานว่าเดี๋ยวนี้ปวกไม่ค่อยคุยกันแล้วมาขอคลิปปวกตีกันใช่ไหม เป็นบุคคลที่เกลียดกันแล้วก็มาอยู่ด้วยกันน่ารักจริงๆเลย งอ เขาว่าเขาทำรีเทนเนอร์หายอ่ะ แต่เขาอยากจะไปดัดฟันใหม่ ใช่คุณหมอฟันชวนไปฟอกสีฟัน แต่หนูว่า ไม่หนูเคยไปหาหมอฟันแล้วฟังหนูก็ หนูเคยไปหาหมอฟันแล้วแล้วบอกว่าจะฟอก แล้วหมอก็บอกไม่เห็นเหลืองเลยไม่ฟอกเงี้ย หมอไม่ยอมฟอกให้อะใช่ ทำไม แล้วแม่ก็บอกว่าไม่เหลืองแล้วทุกคนในบ้านอ่ะก็ฟันสีเดียวกันหมดเลยเหอะหนูไม่ใช่คนฟันเหลืองเราเป็นกรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์ทุกคนฟันสีนี้กระดูกสีนี้ อีก้อยก็ฟันสีอีก้อยไปฟอกฟันมา ไม่ เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเกิดมาเราก็มี นี่บอกนะถ้าไม่พ่อไม่ให้จมูกมานี่หมดเลยนะบอกเลย ใน